ฮัลโหล
สวัสดีครับลูกเพก อันนี้ครับ จะเห็นว่า แอดมินนั้น อยู่กันทั่วหน้า ผู้ถ่ายก็คือแอดการ์นะครับ
จีครับจี
ที่เห็น
จี แอดจี
อ๋อเหรอ
ครับ
ลุงไม่รู้ลุงไม่ผิด
นั่นก็ลุงนะ
แนะนำมันเองเลยลุงไปแล้ว
อันนั้นก็นักไลฟ์ในตำนานนะครับนะกระเป๋าใหญ่ๆ แล้วคนนี้ใครครับ
แอดกีฬาครับ
โอเค ไป
ลุงมาหากบ
เย้เจอ
ลุงเงียบๆบ้างก็ได้บทไม่โดนตัดหรอก
หน้ากากหายาก ไม่เจอหน้ากากสีดำครับ
เฮ้ยขอ
เฮ้ย
นี่ดีมีสไตล์
ในบ้านเคลียร์ครับในบ้าน
เกมนี้ฮิตจริงๆ
ไม่มีอะไร
ครับ
มีบอกเลยเกมในระดับที่5เลยที่คนไทยเล่นกันอ่ะ
ครับไม่ต้องแย่งกันพูดนะครับ เอ้ย มาแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ย
เอ้ยตีเองตีเองตีเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลุงว่าเราลงพัก กันดีกว่า
7 คนบุก
เข้าไปแล้วนะ
ตามมาลง
ของแต่ละคนก็พอมีกันอยู่ ใช้ GC <laughs> จะหมดกันแล้วด้วย
มันมีเกาะไอ้เนี่ยผมว่าเรามีคนวางที่อะไรไว้แน่เลยครับ
เจ๊
บาริเคดเหรอ
เรียบร้อยครับจอลุงดา
เจอปืนครับใครเอามั่งครับ
ขอครับขอครับขอครับ
มาครับ มาครับรวมตัวเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเสียงมาลุง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอนาคอนดา
ลุงขาค้าง
อะไรอะแฟตอะไรอะแฟตฮิตเดอร์มันคืออะไรวะ
เฮ้ยได้ปืนอ่ะ
รวมตัวครับ
ปืนชื่ออนาคอนดา
ปืนอะไร
อะ
ไปดี
เอ๊ะ
เอาไป
ปืนหรืองู
ดิยังไม่ได้ปืนเลย
ปืน
ลูกโม่อะ
เอาไปปืน เอาไป
ปืน
ไอ้นี่ใครเอาหมวก M9 มั่งผมได้มา M9
ไอเทมในตำนานนี่ว่ะ
ไปผมได้ครับ ไอโดเอ็มใครโด
อ๋อ
M9 ไอโด M9 ด้วยไอโดหมวก M9
ขอกระเป๋าหน่อยครับ
ใครจะเอาป่ะคูเกอร์
เฮ้ยเอาดิไม่มีปืน
เอา
ไม่ให้อย่าไปมันอะไร
ลุงเอา M9 ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ให้ลุงดีกว่าให้ลุงดีกว่า
ได้กับ
M9 หมวก
ลุง
ลุงมีแต่ไม้บอล
ปืน
ผมก็มีไม้บอลเหมือนกันนะ
ลุงปืน
สภาพลุงอย่างน่าสงสาร
ให้อากิระเดี๋ยวโดนยิงอีก
โอ้ รู้สึกครั้งล่าสุดนี่กูโดนฟันจะทิ้งนะเนี่ยไอ้เฮีย
เอ้ยเอ้ยหน้าใครโห ตกใจหมด
ไปลง
รอลุงด้วย
ผมไปร้านอาหารนะไปหาอาหารก่อน
ลุง เสียงลุงอย่างป่วย
ขอตาย
โหเฮียอย่างเยอะ
บอสเจอ
ใจเย็นไปเป็นกลุ่มลุง ลุงอย่าคึกดิลุงโหลุงอะไรเนี่ย
โล
ลุงอย่าเคิกลุง
ลุงอย่าหวดหน้าผม
ลุงยืนเฉยๆนะ
ลุงกระโดดทีหนึ่งลุงลุงกระโดดทีหนึ่งลุงลุงกระโดดทีหนึ่งครับลุง
ผมเจอน้ำ4 ขวดครับใครเอามั่งครับ
ขอครับน้ำผมแดงแล้วครับ
คีโมครับ
ไม่มีใครเชื่อกูเลยอ่ะโอ้จำไว้
ในรถมีอะไรเปล่า
ก็ให้มึงไปแล้ว ใครเอาอะไรบอกด้วยของเยอะอยู่เหมือนกันพวกอาหารอะไรเงี้ย
อ่ะไปไหนต่อดี
ข้างหน้าเนี่ย ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไปเลยลุงแนะนำ
อย่าพยายาม
บูบู
ไปดูในโพสต์ดิผมมีของ
นั่นตายยังอ่ะ
ยัง
ไม่ตาย
ลุงว่าเดี๋ยวแม่งก็ลุกขึ้นมา
เฮ้ยคนละตัวคนละตัว
ลุงแล้วเนี่ย
ลุงตีเลยลุง
ตาย
เออ กู๊ดทีมเวิร์ก เอ้ยรถพยาบาลเนี่ย
เฮ้ยเอาเหี้ย หนังโป๊โหลดเสร็จ
เย่เปิด
เฮ้ยเขา
ไอ้ลุงอัดคลิป
ดูในโรงพยาบาล
อะไรเนี่ย
อยู่ลุงใจเย็น
ดีใจจุงเบย
เอาเหรอลืม
ไปดูในโรงพยาบาล
ลุงไม่ค่อยหื่นเท่าไหร่เลยลุง
ดีใจจุงเบยได้แฟก ดีใจจุงเบยไม่ได้เหี้ยอะไรโรงพยาบาล
อย่าแย่งพูดดิไออากิระ
โทษครับ
<laughs>
พอใจยังครับคุณแอดจี
ลุงไม่เจอ อะไรเลย
ไม่ได้ความว่างเปล่าไงลุง
บีเอ็มใครเนี่ย ขโมยแม่งเลย
เฮ้ยใครพิมพ์สนูปี้เอ็กดีฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
มึงไงสัตว์
ใครพิมพ์มึงดูดิใครพิมพ์มันไม่ได้พิมพ์
สนุปปี้เอ็กดีเฟ555
มึงก็ดูดิกูพิมพ์ตอนไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ตามใครเนี่ย
ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อกูแล้วมึงดูดิมั่วเลยไอ้ คนพิมพ์
ลุงเจอหมวกใบหนึ่ง
คุณก็ใส่
เก็บไปแล้วของนั้นผมเก็บไปหมดแล้ว
ลุงขอเปลี่ยน
โอ้ยผีวิ่งมาเต็ม
เป็นจอนชาวไร่
เฮ้ยลุงมาละ
ดีกว่า
ลุงทำไมจอนก็ไม่บอก
อุ้ยได้ตังค์ด้วย
ไปเคลียร์วิวดีกว่ามะเอาไงหรือว่าจะลงแคมป์สปินเตอร์
เฮ้ย ด้านหน้านี่มีผีด้วย
ชุดฟาร์มอะชุดฟาร์มมีอะไรวะ
เป็นฟาร์มเล็กๆอะ
ลงแคมป์ปะล่ะ แคมป์เยอะนะ
ไปแคมป์มาแต่แคมป์ผีเยอะนะ แต่ดับปืนดีเหมือนกัน
ไปนอนหลาดปะล่ะ
โอ้ย
โอ
อย่าเลย
้ย
นอนหลับแม่งแล้วแต่ดวงนะว่าจะ drop อะไร
หาให้ทั่วก่อนดีกว่า
คนละตัวเลยนุ๊ก
เล็บนึงลุงโหลดหนังก่อน
โอ้ยลุง
โป๊สินะลุง
มาแล้ว
บ้าลุงเป็นคนดี
มาแล้ว
โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่กันเลย
แต่หลัง
ผมเป็นตากล้องนะครับ
ตากล้องระวังตายเลยนะตากล้องอ่ะ ฝั่งนู้นอย่างเยอะ
อือหือ คุณนึกว่าบ้านผีสิง
ทุกหลัง
หลังอะไรวะ
ที่มึงเจอตัว
มั่ว
โดนหลังบ้านอะไรกูโดนลั่นมากูยังหน้า
อ๋อเหรอ
โดนหลัง
กูแหลกกูขอโทษ
เข้าบ้านไหนอะ บ้านนี้ป่ะ
ลุงจะเข้าบ้านหลังเนี้ย
ดูดิ
ไหนดิ
ไฟให้ก็ได้
มีตัวนั่งด้วย
เก็บEXP แถวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
เฮ้ยมีตัวนอนอุ้ยอุ้ยเยอะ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  เฮ้ยช่วยด้วย คนละตัว
อันนี้เฟ
มันเล่นอะไรกัน
กูเอาไปเลยก็ได้สาระมา
ไปกันลุงดีกว่า
เฮ้ยเงิน
เดี๋ยวลุงให้ค่าขนม
เดี๋ยว ลากก่อน
เอ้ยกูจะตายแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอด
โดนอะไรอีกอะ
เติมไปสองทีเมื่อกี้
โด
ถ้าเจอแบนเดดเดี๋ยวไปฟังให้
ลุงไม่ใช่อะไรนอกจาก
มีตัวนอน เฮ้ยตังตนเฮ้ยตังลน
เฮ้ยลุงจะตายแล้ววะ
พูดผิดเลย
ตายได้ไง
ลุงโดนตบไปสองที
มีแบนเดดอยู่ มานี่มานี่ แบนเดดเหลือกันบ้างไหมอะ
เก็บไว้ก่อนลุงยังไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีเลยตายรอบที่แล้วไง
ลุงมาตัวเปล่า
มีแบนเดดด้วยฟุก
เตรียมเดียวที่มึงให้มา
อ้าว
สองตัวกายตรงนู้น
ชิปละ
ไม่เป็นไรลุงยังไหวอยู่
อย่าโดนกันเยอะดิ
หลังโรงพยาบาลไปดูยังอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งอะไรอะ
ไม่รู้มัน ปักมั่ง
ปล่อยป่ะ
ปล่อยเถอะ
เห็นมันเฮ้ยมาละ
รู้สึกว่าเรากับตากล้อง จะหลง
คนละตัว
นี่นุ้ยอย่าไปเลยเยอะไปหาพวกมันเนี่ย โอ้วิ่งมาแล้ว
แป๊บนึงล่างเดี๋ยวฟุกล่าง
อุ๊ยโดนตี
ไอ้เหี้ยโอ้โหโดนตี
ไอ้นุมันตีมึงแล้ว
เหลือติ่งขาแล้วกู
ลุงว่าเราเดินตามพวกมันเถอะ
โลกไม่มีสีสันในชีวิตละโลกชักมืดมนละ
มาหากูมาให้มากกูเอาแบนเดดให้กูเพราะกูไม่ค่อยเล่นโดนแล้ว
ผมคิดว่า part นี้คงอยู่กันได้ไม่นานแล้วล่ะ
อ๋อเหี้ยชั้นบนตัน
หลังตัวหนึ่งนุ
กายหน้าบ้านหน้าบ้าน
ลุงมีปืนนะ
แต่ยิงไงยิงนุขอ
ไปแทนลุงนะ
ข้างบนตัน
มา
เดี๋ยว
ไม่มีเลยเลยบ้านหลังนี้
หลังบ้านนะ
เฮ้ยนุ
เอ้ยอุ้ยลุงโดนตบว่ะ
ลุงตายแน่ๆ ไม่ลุงก็กูต้องตายก่อน
อ๋อลุงแหลกนี่เอง
เกมลงทันปะล่ะ
ใครจะตายที่สุดนะ
ใครตายก่อนโดน
เอาอีกแล้วเหรอ
เกมลงทัน
ไม่เป็นไรลุงมียา
โอ้ยเฮียนี่ซุ่ม
มาเลยลุงไม่แคร์
อ่ะ ขอเป็นเด่นหน่อยครับ
เอาลุงกินขนมหมดเลย
ขอเป็นเด่นหน่อยครับ
ไม่ครับใช้ชีวิตกันเองแล้วครับ ใครตายโดนเกมลงทันแล้วครับ <laughs> บ้านหน้าต่อเปล่า
กูฆ่ามันให้หมดเลย
ไม่หาของเลยเหรอ
หาไปแล้ว
หาหมดแล้ว
ลุงจะหล่นแล้ว
ลุง เขาหากันตั้งนานแล้วลุง
ลุงไปไหนแล้วลุง
ไปโค้ไหมล่ะ
ลุงจะหล่น
ไอโค้
ว่าไปที่ว่าไปเหอะเฮียตรงนี้ไม่น่ายุ่งว่ะเยอะเกินไป
เยอะตรงไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลุงไปไฟหนัง แป๊บนึง
แต่บ้าน
ว่า
นั้นมันน่าค้นน่ะ
ตั้งไหน
เนี่ย หลังหน้าเนี่ย
โดดโดดมาละ
ตามใครเนี่ย เฮ้ย
เปล่ากูหวดมันมากูเรียกมันมา เดี๋ยวแก้ผีให้
ลุงแปลงไฟล์หนังแป๊บนึง
โหลุง สักอย่างเด้ลุง
แป๊บหนึ่ง
กูคงการได้ลุงก่อนเผื่อผีมา
ลุงเล่นต่อละ
ถ้าเป็น หนังธรรมดาจะไม่ว่าเลย
เล่นหนังธรรมดาเนี่ย
อุ้ย มีทีวีจอ LCD ด้วย
กี่นิ้วล่ะ
10 นิ้วพนมมือกราบ
กราบพี่ลูก
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย โอ้แม่ง
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ ถอยถอย ถอย
โหโอ้โห
เฮ้ยลุงว่าช่วยลุงด้วยลุงแหลก
เรียบร้อยครับ
อ้าว
เอาอีกแล้ว
หนึ่งศพครับ
หลายครั้งด้วยกันถอยกูอยู่ข้างบนบ้านกูอยู่บนบ้านแล้วกูอยู่
เฮ้ยลุงหลัง อ้าว
ลุงก็หล่นเหมือนกัน
คนเดียว
เรียบร้อยเลยครับ สมาชิกเรา
ลุงไปแล้ว
วินเทจเก็บของผมด้วยวินเทจเก็บของผมด้วย
โอ้ย
ตายหาย
โอ้ย
เดี๋ยวชิบหาย
หายกันหมด
รู้ว่าตาย
ตายกันหมด
ตายไม่ใช่มึงนะเว้ย
เฮ้ยไอ้คนมีปืนอ่ะไอ้คนมีปืนอ่ะ
ทำไมอะก็ต้องเก็บไว้มั่งดิแหมเขาไม่ได้แบบมาเต็ม มาดิ
รอให้หน่อยฟุก
ขอให้มึงโดนผีแดก
เราต้องรอด
เป็นไง
เอ้ยเหี้ยผีแดกนม
ลุงกลับไปดูเพจอ่ะ
แดกผีแดกศพวัว
โอ้โห
ลุงก็ตายเหมือนกัน
ว่ากูตายแน่เลยว่ะ
เอาลุงตายเหรอลุง
เดี๋ยวฟุกเดี๋ยวรอให้
ลุงว่าไปเล่นเคาน์เตอร์เพิ่มดีกว่า
<laughs> มึงดิว่ากูยังไม่ตาย
เป็นแต่
โหลุงอย่ามาพูดอย่างนี้ในคลิปนี่เฟี้ยวเลย
เลย
ลุงอยากเล่นเคาน์เตอร์
ตายรอก่อน
เกมเดียวที่ลุงเกิดทัน
ลุงยังอ่อนเลยอ่ะ
แต่งแป๊บแต่งแป๊บแล้ว
ยืนแจกอ่ะ ไป
เครื่องลุงแหลก
เอาเป็นว่าถ้าเราหนีได้ตัดคลิปเลย
ไอ้รอดเว้ย มึงรอดเว้ยมึงรอดนะ
เราได้ ผู้รับบทลงโทษละ
ใครไว้ ไอกีฬา
ใครคนแรกเหรออากิระโดน
อะไรกูเหรอ
ไอกีฬา
ไปก็เอาเป็นว่าตัดคลิปก่อนแล้วกันครับ
<laughs>
บาย